นี่เป็นสภาพของรถที่ติดไม้กั้นรถไฟ ไปไม่ได้ รถติดกันทั้งซอย ไม่มีรถเด้า อ้าวมันโหวตมาแล้วนะ อ้อมไปเลยด่วนด่วน ด่วนเร็วๆ ไปเร็ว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 ด่วนด่วน ด่วนด่วน ไปเร็วเร็วเข้าสถานีแล้ว เข้าสถานีแล้วเร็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 ว เร็วเร็ว เร็วเร็วโอเคจบรถไฟไปได้แล้ว แองจะค้างอีกกี่ชั่วโมง
มันค้างอยู่รถไฟไปยัง
มันนี่ไงเพิ่งเข้าเนี่ยเพิ่งมาจอด
เดี๋ยวรถไฟเข้า
มันลงมาเป็น 10-20 นาทีแล้วรถไฟเพิ่งมาจอด
จะเปิดบูดเพื่อ จะเปิดบูดเพื่ออะไรอ่ะ ไม่เหลือรถแล้ว เอาซิ่งข้ามตัดหน้าหน่อยดิ <laughs> เนี่ยซิ่งข้ามตัดหน้าเลย
ไม่ใช่มอไซค์วิบาก
<laughs>
ถ่ายไปลงนี่เหรอไอเนี่ยเรื่องจริงผ่านจอ
มันติดอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่มีรถไฟแล้วนะคะอ้อมมาเลย
ใครไป
แล้วขาตั้งกล้องมาเด้
มึงไม่มีอ่ะ
กูมีขาตั้งกล้องแล้วอ่ะเนี่ยมันต้องค้างอีกนาน
กล้อง
ระวังกล้องหายตั้งไว้ริมถนนเนี่ย
มากันตั้งหลายคนลงมาช่วยกันโบกดูแล้ว
เขาไม่ลงไม่ยกแล้วนะ
ไม่ยกหรอก
โอ้ยยกหนัก เดี๋ยวกูเอาไม้ไปหนุน
ไปได้เมื่อกี้เขาไปได้เลยรถกระบะยังไปได้เลย ไม่รู้ไม่เมื่อกี้รถกระบะยังขับไปได้เลยเออมันถ้ากล้าไปได้ มันแค่เสี เสียว โอ๊ย ไม่มีรถไฟมาเลย รถไฟไปแล้ว
ปัญหาคือรถกระบะคันนี้ไม่รู้ของใคร
เออ ไม่รู้ของใคร